โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เคารพรัก <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมกลับมาอยู่ในเกม Free Fire อีกแล้วนะครับผมโอ้โห ซึ่งวันนี้ก็นี่แหละนะครับผมมันโดดอยู่นะ <laughs> ด้านซ้ายมือนะครับผมโอ้โหพี่แซดนะครับผมพี่แซด แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นน้องบอยนะครับผมโอ้มหาเทพอีกแล้วนะครับผม <laughs> แล้วก็เรานะครับผมโอ้โห เกาด่าอีกแล้ว โอเคนะครับผมซึ่งวันนี้ก็มาเล่นตามปกติเหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สุ่มเหมือนเดิม <laughs> สุ่มอีกคนนึงนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราไปหาข้างหน้านะครับผมวันนี้เราก็จะมาให้น้องๆแบกอีกแล้วนะครับเพราะว่า รอบก่อนเนี่ย ก่อนหน้านั้นเนาะก็น้องเว็บก็แบกพี่ไปแล้วนะครับผมโอ้ยที่หนึ่งไปเลยประมาณนั้นนะครับแล้วก็รอบที่แล้วก็เจอแต่แบบ <laughs> นักแอบในตำนาน <laughs> โอเคนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าปะ let's go มาเนี่ย <laughs> ชิบหายเสียงทีวีเข้าชิบหายเลย
เดี๋ยวดิพี่ เดี๋ยวปิดไมค์ให้กันละ
เอ้ยเรา จะตามเอากดตามยังไงวะ เอ้ยเราจะโดดตามนะบอกด้วยนะ พี่ลืมกดตาม What กดตามยังไงอะ เอาเพื่อนโดดแล้วเบอร์4 Luffy โดดไปแล้ว Luffy พี่ซีดโดดไหนพี่ซีด เอาพี่ซีดกูโดดแล้ววะ ไปลงไหนนี่ ลงตรงไหนลงตรงไหน เอาลงตรงนี้เหรอ เฮ้ยคนเต็มเลย สมาเดเฮ คนเต็มเลย โอ้เช็ค เฮล ลงมาได้จังหวะนี้วิ่งเข้าบ้านก่อน ปึ๊บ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  ก็อันนี้คืออะไร เล่นมาตั้งนานก็ยังไม่รู้ โอเค เราได้ปืนแล้ว เราเห็นคนข้างหน้าตรงนี้ ข้างหน้าพี่เลย บ้านหลังเดียว ไปนู้นแล้วสองตัว ยิงมันยิงมัน ขึ้นไปดิขึ้นไปข้างบนมีของ เฮ้ยมัน ยิงมันยิงมันก่อน เออยิงมัน อีอย่าให้ถึงมือพี่อย่าให้ถึงมือพี่ เออเดี๋ยวนะ เราต้องหาของก่อนแป๊บนึง เราไม่มีปืนยิงไกลเลยเรามีแต่ปืนยิงใกล้ โอ้ยไม่ได้เล่นนานก็เขินเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> โอ้โห UMP What the fuck
ขอยาหน่อย
ขอยา ยาเลย เฮ้ย เดี๋ยว นะ เฮ้ยกระโดด โอเค เดี๋ยวเรา ไปช่วยน้อง เราจะใช้ปืนพกยิง เออฆ่ามัน เฮ้ย สากแล้วสากแล้ว เออสวย สวยงามอีกตัวหนึ่ง อ้าวมีตัวเดียวเหรอ เออ ระเบิด โอ้ยโอ้ยใครยิงกู ผู้ใดยิงกู อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เออ ฆ่ามันบอย สวย ตาย สวยงาม อย่าไปเลย เฮ้ย เฮ้ยสกาเลเก้เฮ้ยข้างหน้าเรามี 195วิ่งไปข้างหน้าด้านซ้ายมือเดินขึ้นเนินอยู่ฮัลโหล เมื่อกี้เห็นแวบๆยังไงยังไงวิ่งอยู่ ไม่โดนไม่โดนเลยไปหา Luffy ขึ้นไปข้างบน เราขึ้นไป สกาเลเก้ ลูกซอง โอ้โหแตกหนึ่ง แตกยับ โอ้โหสกาเลเก้แรงจริงๆ จะว่าไปพี่เก็บสกามาทำไม What เฮ้ยมันคืออะไรบ้างนี่ โอ้ลูกซองโคตรแรงเลย กูติดใต้ไปเลย เดี๋ยวนะพี่หา ของเปียบนึงเนี่ยครับผม อุ้ย วีเดสว่ะ โอ้โหขอบคุณครับ ที่ต้องการลูกกระสุนลูกซองครับผม สักแม็กหนึ่งอะนะ โอเค ไป let's go เราจะตาม Luffy เอ้ยหลังยิง เข้าหัวหนึ่ง ล้มโอ้โห โอ้โห โอ้โห พี่เองโอ้โหสวย เยี่ยมไปเลย นี่แหละที่พึ่งของพี่เยี่ยมไป ยา เดี๋ยวกูเก็บลูกกระสุน
แล้วตอนนี้พี่ตอนนี้
บ้า
ยากขึ้นแน่นอน
เฮ้ยแน่นอนปะ จัดไป พี่ขอเก็บยาหน่อย สวยงามมะพร้าวแก้วไปเลย Luffy ไปตาม Luffy กัน เราถือกันนะแล้วไป รอด้วย Luffy ข้าจะไป ตามล่าหาวันพีชกับเจ้าไป คนละเรื่องเลย What เดินมาเดินมา ตรงมาสวย ตอนนี้คนเหลือโอ้โห16คน เฮ้ยเห็ด เกมเห็ด ยืนโง่ๆเลยจังหวะนี้เอ้ยมีรถ เฮ้ยผู้ใดขับรถ อ๋อน้องขับรถชิบหาย เฮ้ยคน Luffy เจอแล้ว เจอแล้ว แตกหนึ่ง เข้าวะ สวยงาม สวยงาม โอ้ยโดน โอ้แตกยับ สวย โอ้โห สุดยอดไปเลย
ทนเลย
พี่มีระเบิดพี่ว่าระเบิดไปแล้ว โอ้ยโดนยิงโดนยิง เฮ้ย หมอ โอ้ย มันแม่นมากมันแม่นมาก พี่ช่วยเอง พี่ช่วยได้เอ้ยน้องช่วยไป โอเคสวย สวยงามมะพร้าวแก้ว มันอยู่ไหน ภาพมันเป็นดินน้ำมันกูมองไม่เห็นวัด อยู่ใส่วะ
ปี้น่าจะฆ่าแล้วนะ
โอ้ โอ้ เหมือนลอยเวน นี่ไงแตกหนึ่ง โอ้ยเข้าห้าเอง มาไปข้างหลังแล้วสองตัว สองตัวสามตัว สามตัว ไปไปไป ถือลูกซองแล้วจังหวะนี้ต้องมา มันมีมากกว่าหนึ่งฮัลโหล ยันมัน let's go let's move มันมีอีกข้างหน้า ข้างหลังหรือเปล่า <coughs> สวย โอ้ยโอ้ยอย่า
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม Luffy ทำ Luffy
เอ้ยแตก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  อ๋อแตกไปแล้วไอชิบหาย เอ้ย Luffy มา Luffy ต้องมาแล้วจังหวะนี้ มา เราพร้อม เอ้ยยิงอะไร ยิงแล้ว
ตายทะเลโซนมาคือความมาพูดเยอะ
สวย สวย กระเด้งไปเลยจังหวะนี้ สวยงาม โอ้ยโอ้ยเฮล เฮล เฮล อะไรแวบๆมันผ่านหน้าเราเมื่อกี้
ความ อันนี้คือความพยศ
อะไรมันผ่านหน้าเฮ้ยคน15 30 30 นาฬิกาไป มันเดินมาแล้ว แตกหนึ่ง แตกอีก แตกยับ สวยงามโอ้โหเฮ้ยมีมาอีกเดินมาอีกแล้วมุมเดิม โดนโดน โดนโดน สวย โอ้โห สุดยอดไปเลยรอบนี้ มาวะ มันมาแล้ว เชื่อพี่คลิปนี้ล้านวิวแน่นอน ไกเฮียละ <laughs> เฮ้ย Luffy เราต้องตามหา Luffy ไป รอด้วย Luffy Luffy
เหลือสองคนว่ะพี่ตาย
เฮ้ยเรา
นอน เฮ้ยพี่ซีโดน ซี
เฮ้ยพิเศษไปหาพิเศษ ไปเลย
เงียบ บอกพิกัดหน่อยก็ว่าบอกพิกัดหน่อยก็ได้
มันอ๋อมันอยู่ในบ้านมันอยู่ตรงรั้วมันอยู่ตรงรั้ว มันอยู่ตรงรั้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดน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 ไม่มีไม่มีไม่มีไอวอพี่ซีกูแตก ในบ้านในบ้าน โอ้โหเฉินหลงกระโดดยิง ไม่มีไอวอเลย ออกมาสิ ออกมาสิ ไม่มีอะไรเลย Luffy ไปแล้ว มันมีไอวอ กูเจ็บ
ไปจัดการนาย เย้
เอ้ย
จะมาเย็น
Luffy Luffy
แม่ผมจะล้มแต่ผมเราไม่เห็นผมคิวสูงสุด
นี่ไงปลุกตื่นจากความตายแล้วนะ
เฮ้ยกลับสูงสุดเฮ้ยเกือบสูงสุดแต่โห Luffy อย่างโหดพี่
โอ้โห Luffy 3,700 4 คิวเย็ดเก้
ไม่3,784ดาว
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับเกม Free Fire นะครับ โอเคครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม